สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดียามแลงจ้าพี่น้อง วันนี้น้องฟ้ากับพาพี่น้องเข้าครัวอีกแล้วจ้าวันนี้เฮาสิเฮ็ด นี่เลย เฮ็ดจามเอ็นกินจ้าพี่น้อง วันนี้บ่ได้เข้าครัวกัน แต่ดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้น้องฟ้ากับพาพี่น้องมาจามเอ็นมาเข้าครัวเฮ็ดจามเอ็นกินเองพี่น้อง เอือบเองอีกจิแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้เด้อ เดี๋ยวถามมาซิมกันบาดสุกพุ่นละพี่น้องเอ้ย นี่ก็ค่ำแล้วนี่ ไป เดี๋ยวน้องฟ้าไปจาม ให้มันเบิดไหม้กันเด้อพี่น้อง คายออกแล้วไหม้หนึ่ง เดี๋ยวสิเอาตัวนี้ให้ น้องตะวัน อ้าว สบายดีปะดุงก่อนเร็ว
เอาไป
เอาไปยังนี่
ตัวนี้
เอาไปยัง
เอาไปกิน
เอาไปกินกับยัง
กับเขา
กับข้าว หิวข้าวซะบะ ฮะอ้าว แซ่บบ่กินเบิ่งดูกินเบิ่งดู
จ้า
แซ่บ แซ่บบ่
แม่
แซ่บเออเอาเข้าไปไม่อย่าถิ่มเด้อไม่เอื้อยเด้อ ไป จามเอ็นจามเอ็น
อยากมีจะพาไปช่วยก่อนเนาะ สอนให้เข่งเข่ง
โอ้อันนั้นบ่ได้เอิ้นจามเด้อ นี่สะใภ้คนสวย ตำน้ำจิ้ม
จ้าใส่ลืมไปเอาบ่วงก่อน
ตัวที่บุมีน้องอยู่หน้าเดียว
ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง
ตัวทอดมาน้ำมือก็ได้
ไปนั่งแบบรับ
ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกินกับจำเอ็น นี่ คนอื่นอาจสิเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดน้ำจิ้มหยังเกาะ
ฮะ
กินกับจำเอ็นเขาเฮ็ดน้ำจิ้มหยัง
แจ่วขมเฮาบ่มีเฮาก็เฮ็ดแจ่วซีฟู้ดแต่ว่าแจ่วขมบ่มัก
โอ้ยเฮ็ดเจียว
แจ่วซีฟู้ด
กินกับจ่าแค่ผมบ่แซ่บเจียว
อ๋อมันบ่มีเฮ็ดแนวใด
บ่มี
เออ
ว่าบ่มีก็ใช่แต่บางน้าเขาผิดกับพ่อเลย
เจ้าก็เฮ็ดกินเด้อเจ้าก็
ก็เพิ่นเลย วิ่งจับ
เฮาก็แจ่วอันนี้
เดี๋ยวโฟกัสอัน แนวอย่างเขาเด้อพี่น้อง
ขายเอาแจ่วก่อน
มันจะดำๆนะ โฟกัสอันนี้เฮา
แจ่วของพริกเฮาพี่น้อง
นี่ว้าคือเป็นตาแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ
แจ่วซีฟู้ดแซ่บๆ น้องมาเด้อ ไผอยาก
นี่
ไหม้หรือไม่ไหม้
บ่ไหม้
เอาแบบไม่ไหม้
แซ่บพอดีกิน
ไหม้จู 5,000 อาลี
ไม้เท่าใดก็จะขายเด่น
บ่จัก สามไม้ 10,000 แต่ว่าบ่ได้ไหม้ บ่ได้ใหญ่ปานนี้
เอาก็ไม้น้อยนะ อันนี้เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้อง อันนี้เราทำกินเอง
นี่ อันนี้จะเป็น
ว้าว แล้วแล้วพี่น้อง นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยจ้า กำลังร้อนๆ แจ่วซีฟู้ดสาวไพ ไปกินกันเลยจ้า
อยากได้บ่ล่ะ
สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเลยจ้า มาพี่น้องมากินข้าวจ้า
ลงมาเด้อ ลงมาเด้อ
นี่
เอาไว้ให้ในเด้อ สู้จักกันจ้ามเด้อ อื่นเช้า หมาหน่อย
นะ กินสิ
ใช่เลย เยอะมาแล้วบ่ มาแล้วแม่อีกนะ มือบ่ยอมล้าง กูไปล้างก่อน
เบียร์ยังไง มันบ่เบิดเลย
จอกมันอยู่เนาะ
เช้าเจ็บหัวเจ็บหางหมดมา
น้อยเดียวหนึ่งสิพอนะบ่
เราไม่ใช่ เราคือเรา
มาเอาไปกิน
กินนะ
ไหม
อ้าว
ฝากไปซะ
ไม่ใช่กิน
น้อยเดียวหนึ่งครบอยู่แล้วเนาะ
เราเยอะเขากิน ต้องกินบ่
ให้เด้อ
มามา ครับ
นักกันไหม มันนักคน
หนาว
เออ คือฝน
ฮะ
แก่
แก่แม่
ทำไมคะ
มา
นี่
หน้าแม่
ดูปั๊บ
<laughs>
มาพี่น้อง ได้เวลากินแล้วเด้อจ้า
มาเลยจ้าพี่น้อง ข้าวแลงเออ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
มา มากินข้าวนำกันเด้อ เป็นอะไรแจ่ว
เผ็ด
เอาพริกเหรอ เอาพริกกระเพ็ดเลย
เอาเถอะ
เผ็ดแล้ว
แซ่บแซ่บ
อีหัวใหญ่แล้วว่าเผ็ด มาแล้วก็จะซิมให้เบิ่ง ทำไมนี่ละกัน มา อุ้ย
เอาไปกินรถใหม่นะ
ของเขาก็มัน
โอ้ท่านได้กินเลย
เขาไปดูของเก่า
ไปดึงเอา
เขาดึงเอา
น้องนักจับเด้อ
ความมันนี่นะเอาเรื่องของข้า ของไอ้เยอะแหละ ถ้าจะกินตอนหนึ่ง
ได้
ดี
เอาเอือกหน่อย
น้องพากันนั่งช่วยก็จะบอกมักลายเนาะ
เอือกเลยเด้อ เอาหน่อยหนึ่งเนาะ ก็เด็ดหน่อยโคตร
ไม่ผมใช่ไหม แดง
จะง่าย
ชม
ผมก็ตำ คนตำน่ะแซ่บ มันก็หยาบได้มาจำ
รสต้ม
พี่
ต้มมันพอกับเพิ่ม มันเลย
กินได้
ที่ป้ากันอิ่มอยู่บ่
ไปกับมือทำตุ่มก็
อิ่มไปแบบ
ยากมากเลยเลยไปก็อิ่ม
มันจะยากมันกิน
มันไปจองใหม่
สองไม้ข้าวเดียว
ให้ยำมัน เยอะหมดเลย
หูใส่หูใส่
เอาอีกแล้ว
ผักอีเลือด
นางเลิศ ใบชะพู
ใบพลู
ใบเชื่อพู
ใบพลู
ไม่เอาใบชะพูใบชะพูไหม
หอมเนอะ
ที่สองจันน้อยจันดอนก็บอกออกแล้วออกมันเลขนะ เลขแมวบอก เลขแมว จันดอนจันน้อยผมมีแมว
พี่ยาอยู่เนาะ ว่า
มีเลขอัน
ก็ลืมจ้ะ
นาง มีม้า มีช้าง
ตอนมาเลือกมาลืม
แมวบ่มี
6 โมงมันออก 6หรือ5 5 โมง
5 โมง ลงไปน่ะตอนเกลือเป็ดน่ะคืดอยู่
ออกที่มันหา
มันก็เจ้ามากว่าซื้อว่าคือ
อย่ามันบอกออก
ถ้าเรื่องหน้ากับวางมันบอกมันเบอร์บอกมันออก
อืม
ตอนเอาหน่อยก็จะบ่เชื่อมัน ต้องหาบาทข้างล่างมดตะเก้าคือออกข้างล่าง
ไม่กะฮักเลย ไม่หัก
หาบาทข้างล่างสองพันข้างบนเลย 2,000อีก
เอ้า เอ็นปิว
เอ็นปี ของแม่อยากออกเลขลาว ของเพิ่นเว้าเลขลาว
จักแล้ว7 โมง
มันมาจากไทย
มึงถามเบิ่งเด้อ7 โมง
วันที่หนึ่ง
มันยังต่อยแม่นะฮะ
อ๋อก็เทิงเลขไทยเลขลาวแหละ คือบ่
บุดหน่อย
บ่พื้นเลขแล้วนะ
เออพูดเลย
อืม
หวังรวยทางลัดจ้า
มันคือบ่รวยคือผู้อื่น
นี่แม่เนี่ย
ไม่น้องไม่ยังกัด
จักเทื่อ ยังใหม่อะ
ไหน ตัวเจ้าออกบ่แม่นบ่
ภาษาเขาพวก
บ่มี เจ็บปากเลย อย่ากินน้ำด้วยป่ะแสบปาก
เก็บไว้มากเลยจำอยู่เมื่อหนา
งั้นทางหลังกันนะพ่อ
โอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวน้องฟ้าก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยจ้า
อ่าตะวันกินรถ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฟ้าใสสาวลาวในเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แซ่บบ่ลืมถาม
รู้
แซ่บบ่แซ่บบ่โหแต่เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เรียกยังปาก